สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะ ช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะ ก็จะมาประกวดนางนพมาศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มากับพี่ๆใช่ไหมคะ นี่พี่พิงพา พี่จัสมินนะ วันนี้ก็มาประกวดนะตอนนี้น้องใบตองเจอใครคะ เจอพี่ๆ FC นะคะ เย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆ FC นะคะ อยู่ปออะไรครับลูกอยู่ปออะไรครับลูก
ป.2
อ๋อ2/1ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้าวชื่อตา
อ๋อ โอเคจ้า
ชื่อหยก
ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ เรียกจัดคิวนะคะ ตอนนี้ก็มีน้องอนุบาล1กับอนุบาล2นะคะ อันนี้นะคะก็ ชมหน้านางงามระดับอนุบาลนะคะ
ประเพณีลอยกระทงเพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ในการพัฒนา กล่อมเกลาจิตใจให้มีความอ่อนโยน มีกรและผู้ปกครองโรงเรียนวิชากร โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การประกวดแข่งขันประดิษฐ์กระทง
ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ และขอให้การดำเนินกิจกรรมในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรม
Please welcome all the teachers. Take a photo together on the stage.
Please. ร้องได้ค่ะ หยิบกระทงได้เลยค่ะสวยงามนะคะหยิบเลย หยิบเลยค่ะสวยๆจ้า หยิบเลยค่ะสวยงามค่ะหยิบมาตรงนี้เลยค่ะเนื้อผ้าประกอบสวยงามนี่ค่ะสวยค่ะเลิศ หยิบเลยค่ะลูกเลย สวยสวย เอาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณคณะผู้บริหารนะคะคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า กิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่ยังไม่ประกวดนะเรามีชุดการแสดงให้พวกเราได้ชมอยากชมไหม อยากชมไหมคะ ถ้าอยาก การแสดงของชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนวิชากรนะครับในชื่อชุดการแสดงสายน้ำแห่งราชสิงห์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์นะคะ The River of รัตนโกสินทร์นะครับนี่เป็นชุดการแสดงของชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนวิชากรฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูสุพรรณีอภิสุนทรกุลครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เยี่ยมยอดมากๆสวยงามมากๆนะคะรอบของน้องๆแป๊บนึงนะคะรอบแรกจะเป็นรอบของการประกวดหนูน้อยนพมาศระดับอนุบาลนะครับ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วแล้วก็สวยมากๆน่ารักมากๆกรรมการวันนี้เหงื่อแตกแน่นอนตามเกสรมาลงเลยค่ะ เอานะคะ หมายเลขหนึ่งพร้อมที่จะโชว์หรือยัง ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงกันทิดาทองกาครับ ภัสราหนูพงศ์ค่ะ อนุบาล1/1ครับ ลำดับที่3เด็กหญิงนัทรีประภาสายอนุบาล1/2ค่ะ สวยมากๆนะครับชุดนี้ไม่ต่ำกว่า หลักร้อยแน่นอนขึ้นไปนะคะลำดับที่4เด็กหญิงวันวิสาภูมิพัฒน์ค่ะ ลำดับที่5เด็กหญิงปิยวรรณไพลี่ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะเด็กหญิงนัชชาแก้วคูณค่ะ สวัสดีค่ะส่งยิ้มไปทางคณะกรรมการบ่อยๆนะคะลำดับต่อไปค่ะเด็กหญิงกุลชยาเอี่ยมใสค่ะ บอกที่อยากจะมอบให้กับน้องอนุบาลหนึ่งรอบนี้เป็นรอบอนุบาลหนึ่งก่อนนะคะรอบนี้เป็นรอบอนุบาลหนึ่งเราจะมีการนับคะแนนแล้วก็เก็บคะแนนค่ะหนึ่งหน่อยแล้ว คุณครูกิมคะครูกิมพาน้องคิมไปข้างหลังให้น้องยืนรอแป๊บนึงนะคะได้สวยๆเป็นภาพ ตามคุณครูมาเลยค่ะ เอานะคะ หมายเลขหนึ่งพร้อมที่จะเชิญหรือยัง2 ทับ 1ค่ะเด็กหญิงกุลชยาเอี่ยมใสค่ะเชิญเลยค่ะ กุลชยาเอี่ยมใสสวัสดีค่ะ ประเด็นว่าครูกิมได้ประกวดเองเลยนะคะพาเดินไปชุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ ลำดับที่สองค่ะ เด็กหญิงพิชยาภาสวนดีค่ะ เด็กหญิงนงกมลเกียรติสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มกรรมการเรียกคะยิ้มกรรมการเรียกคะ ลำดับต่อไปค่ะเด็กหญิงนิชาภาเจียมทรัพย์สินค่ะ FC เยอะนะคะพิธีกรตกใจค่ะ สวัสดีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเด็กหญิงอัจญาปุญญเกษมโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะโดนนั่งตรงนั้นสามท่านเอาไหว้พร้อมกันนะคุณท่านจะบอกนะคะ1 2 3สวัสดีค่ะสวยๆเลยค่ะสวยแล้วก็ส่งยิ้มให้กรรมการด้วยนะคะ ขอคะแนนลำดับต่อไป ผู้กิมจ๋าขยายแถวรับดอกไม้ขยายแถวนะคะรอสักครู่ค่ะ ขยายแถวนะเจ้าค่ะ กรรมการจิ้มกันใหญ่เลยค่ะคนละให้นะคะดูหมายเลขของผู้เข้าประกวดได้นะคะบนชุดของผู้เข้าร่วมประกวดได้เลยนะคะเป็นน้องๆอนุบาลเราติดไว้บนชุดของน้องๆชัดเจนค่ะ ลำดับนี้เรียนเชิญเลยค่ะ FC ค่ะมอบดอกไม้เป็นกำลังใจนะคะให้กับนักเรียนที่เป็นตัวแทนในการร่วมประกวดหนูน้อยนพมาศระดับชั้นอนุบาลได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะตามอัธยาศัยเลยค่ะช่วงนี้ ตามอัธยาศัยเลยนะคะ รักกันเลยค่ะรักกันเลยทีเดียวจะให้ใครดีเนาะ จะให้ใครดีเนาะ For everyone ค่ะโอเคนะคะ หนึ่งนะคะคุณแม่ขาตลาดเปิดแล้วเชิญเลยค่ะตลาดเปิดแล้วเชิญค่ะ เชิญค่ะคะแนนจะไหลมาเทมาเชิญเลยค่ะลุกเลยค่ะลุกเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะนะครับเป็นรอบค่ะเชิญค่ะ FC เราตาร้องไห้น่าสงสารมากไม่ต้องแย่งกันนะคะมีเข้าที่อยู่แล้วนะคะ โอเค ต่อไปอนุบาลหนึ่งขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ อนุบาลหนึ่งขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห หมายนี้น้ำหมายเป็นของเรานะน้องไม่รีบนะคะแต่งตัวมาสวยและยืนบนเวทีนานๆค่ะ เป็นวันของเราจริงๆเต้นได้ลูกนะไม่ต้องลุกนะลูกใส่เอวเลย ขอให้เต้นละยิ้มเสร็จแล้วเราก็จะเต้นเราเองที่คุณพิจิตรนะคะโอเค5 4 3กำจัดลำดับแล้วเพลง3 2 1เริ่มค่ะเร็วๆกรรมการให้คะแนนแล้วค่ะเต้นเลยค่ะ เต้นค่ะเต้นค่ะเต้นค่ะไม่ให้คะแนนนะคะเต้นค่ะเต้นสวยๆค่ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยนะคะ ลูกค่ะกรรมการจิ้มใหญ่เลยค่ะหมายเลขอย่าผิดนะคะแม่แม่อย่าผิดหมายเลขนะคะ ทุกคนขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ เยี่ยมยอดมากๆนะคะตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะคณะกรรมการทุกท่านชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เป็นรางวัลขวัญใจนะแต่ที่หนึ่งที่สองที่สามแม่ตัดสินนะคะกรรมการยังรวมคะแนนอยู่ขวัญใจให้ไปเลยค่ะขวัญใจหนูน้อยนพมาศอนุบาลหนึ่งปีนี้เป็นของหมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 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 หมายเลข3ค่ะ เด็กหญิงนัทธีประภาใสค่ะเชิญเลยค่ะรับเกียรติบัตรและของรางวัลจากท่านรองอธิบดีนะคะเป็นเงินด้วยนะคะเป็นเงินสดจากคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านรองต่อเลยนะคะระดับชั้นอนุบาล2ฝั่งนี้นะอนุบาล2นะ อนุบาล2ขวัญใจหนูน้อยนพมาศเป็นของหมายเล หมายเลข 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 ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมายเลข12ค่ะ เด็กหญิงนิชาภาเจียมทรัพย์สินนะคะ แฟนคลับก็มาเยอะจริงต้องให้เขานะคะ ผลกันมาข้างล่างตอนนี้ที่บ้านไม่เหลือใครเลยค่ะ มาหมดค่ะขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รางวัลขวัญใจและประกาศของทุกคนนะคะผู้ปกครองที่ดีวันนี้ค่ะแม่ติ๋มขาน้องอนุบาลเลยด้านข้างเลยนะคะ ประกวดหนูน้อยนพมาศเนื่องในการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงระดับชั้นอนุบาลประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านรองนุชรินทร์ดวงทิพย์ค่ะท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวิชากรนะคะได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรสายสะพายพร้อม เกียรติบัตรสายสะพายนะคะให้กับหนูน้อยนพมาศและรองทั้งสองอันดับค่ะ หมายเลข หมายเลข ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมายเลข 13 ค่ะเด็กหญิงอนัญญาปุญญเกษมโรจน์ค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะ หรือที่ 3 นะคะในการประกวดหนูน้อยนพมาศในปีนี้ค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะหรือที่ 2 นะคะได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมายเลข หมายเลข 4 ค่ะเด็กหญิงวันวิสาภูมิพัฒน์นะคะเด็กหญิงวันวิสาภูมิพัฒน์ค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะหรือที่ 2 ไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศค่ะที่ 1 นะคะหรือหนูน้อยนพมาศระดับชั้นอนุบาลนะคะประจำปีการศึกษา 2563 ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข หมายเลข 12 ค่ะ เด็กหญิงนิชาภาเจียมทรัพย์สินนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดหนูน้อยนพมาศ ระดับชั้ อนุบาลนะคะประจำปีการศึกษา 2563 ในปีนี้ค่ะ สำหรับที่หนึ่งจะมีถ้วยรางวัลด้วยนะคะสำหรับที่หนึ่งจะมีถ้วยรางวัลให้ นะคะพร้อมกับเกียรติบัตรและสายสะพายค่ะ นี่คือการตัดสินนะคะของคณะกรรมการในปีนี้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านรองนะคะได้มอบตุ๊กตาเป็นรางวัลน้ำใจให้กับผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านด้านหลังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ6 5 4 3 2 1เยี่ยมมากๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะอนุบาลลงได้เลยค่ะ งานพ่อแม่ค่ะคุณแม่พาลงนี้เลยใช่ไหมคะเอาเลยค่ะ คุณครูอนุบาลค่ะครูอนุบาลพาน้องอนุบาลทั้งหมดกลับห้องได้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้มารอรับเนาะ โรงเรียนวิชากรต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องอนุบาลนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมลอยกระทงในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆอนุบาลกลับห้องก่อนนะคะ
ถ่ายรูปกับครูก่อนค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป แม่ถ่ายรูป เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามถ่ายวิดีโอ
เที่ยว เที่ยว
ขอบคุณมากๆนะคะคุณเดีย เดี๋ยวไปถ่าย
เป็นน่าจะสินนะครับ
เดี๋ยวไปหาท่านหน้าหาคุณครู ได้ค่ะเอาถ่ายรูปกันค่ะสามคน เอาถ่ายยืนด้วยกันเลยค่ะ ได้ ให้แม่เล็กถ่ายกับลูกถ่ายกับคุณครู ขอบคุณคุณครูปอนนะคะ ปีที่แล้วก็สวัสดีค่ะ สนับสนุนน้องใบตอง จนได้ หนูน้อยนพมาศ <laughs> ต่อไปลุ้นกันประถมต่อ ค่ะขอบคุณครูเดียมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยววันจันทร์เจอกัน ขอบคุณครูโก้มากๆนะคะใบตองขอบคุณคุณครูยังลูก ขอบคุณครูโก้มากๆที่ให้โอกาสน้องใบตองนะคะ
เก่งมากเก่งมาก เนาะมีความพยายามตั้งใจน่ารักใช้ได้
ขอบคุณมากนะคะครูโก้
ปีต่อไปเอาอีก
ตอนนี้นะคะน้องใบตองนะคะ ก็ได้รางวัลหนูน้อยนพมาศระดับอนุบาลนะคะ ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ปีนี้ ขอบคุณคุณครู คุณครูโก้คุณครูดอมคุณครูดีนแม่เล็กและแม่แม่ทุกๆคนเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ขอบคุณครูเดียที่มอบโอกาสนี้ให้น้องใบตองได้เข้าประกวดนางนพมาศอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วน้องใบตองนอกจากได้เป็นหนูน้อยนพมาศแล้วน้องใบตองก็ได้เป็นอะไรอีกคะ ขวัญใจ ก็คือได้เงินรางวัลแล้วก็ตุ๊กตาคิตตี้น่ารักน่ารักกับได้เป็นหนูน้อยนพมาศระดับอนุบาลนะคะ ก็ขอบคุณโรงเรียนวิชากรนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ให้น้องๆได้แสดงความสามารถใช่ไหมคะน้องใบตอง น้องใบตองเอง ค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
หนูเคยเห็นน้องใบตองไลฟ์สด
ใช่ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูคิดว่าไม่ใช่น้องใบตองนะเนี่ย
แม่น้องใบตองเองค่ะอ้วนไหมคะแม่น้องใบตองอ้วนอ้วนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้ได้ที่หนึ่งค่ะลูก